วอลเลย์บอลสาวไทยโค่นตุรกีสนุก สามต่อสอง เซตประเดิมศึกชิงแชมป์โลกโค้ชด่วนขอโฟกัสแมตต์ต่อแมตต์แห่ชมศศิภาพรฟอร์มดีช่วยไทยชนะครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรายการ เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอล วีเมนส์ เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง เกมในกลุ่ม บี นัดแรกที่เมืองอาร์เนมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ทีมนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยอันดับที่ สิบสี่ ของโลกประเดิมสนามพบกับทีมชาติตุรกีครับอันดับ หก ของโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะครับ ผลการแข่งขันครับปรากฏว่าทีมสาวไทยครับสามารถตบแซงนะครับเอาชนะตุรกีไปได้ สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์นะครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ สิบห้าต่อสิบสาม ครับลุ้นหนักมากทุกเซตนะครับโดยเกมในเซตที่สองเนี่ยโอ้โหลากดิวกันยาวไปจนถึงแต้มที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับขณะที่เซตที่ห้าเราก็เฉือนชนะไปได้นะครับที่ สิบห้าต่อสิบสาม นะครับเกมนี้ชัชชุอร โมกศรีครับทำ สามสิบสาม คะแนนนะครับขณะที่อิบราคาราคูดนะครับ ทำไป ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับชัชชุอรทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ครับส่วนคาราคูดทำแต้มสูงสุดของตุรกีครับวันนี้ก็อาจจะดูจ่อยๆไปหน่อยครับสำหรับคาราคูดนะครับ เกมนี้ครับนอกเหนือจากชัชชุอรที่ทำแต้มได้สูงสุดแล้วนะครับแล้วก็คนอื่นๆที่เล่นได้ดีแล้วอีกคนที่ได้รับคำชมมากๆเลยก็คือน้องออมสินนะครับศศิภาพร จันทวิสูตรนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีครับที่ลงมาเสิร์ฟทั้งหนักนะครับแล้วก็รับดีด้วยนะครับทำให้เกมไทยดีมากๆครับในเซตที่สี่และเซตที่ห้านะครับ หลังจบเกมการแข่งขันครับเรามีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลนะครับหัวหน้าโค้ชของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยผมบิ่มชัชชุอร โมกศรีนะครับทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็ศศิภาพรนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีมาฝากกันครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับนักกีฬาวันนี้ที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ วันนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่หนักสำหรับเรา เพราะว่าตุรกีเองเนี่ย เป็นทีมที่บล็อกสูงมากนะครับ แล้วก็มีการรุกที่หนักหน่วงมากนะครับ เด็กๆของเรานะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันในเรื่องของการต่อสู้กับเขานะครับ แล้วก็ผมว่าวันนี้ จังหวะเราได้ดี จังหวะดีในช่วงเซตที่ห้านะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถชนะได้ในวันนี้ครับ
พูดถึงผู้เล่นอย่างศศิภาพรครับที่โค้ชด่วนกล้ากลับเปลี่ยนเกมนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆมันเป็นปัญหาของผู้เล่นนะครับ ในเรื่องของการที่ ไม่ได้เจ็บนะครับ แต่ว่าตะคริว ตะคริวเพราะว่าอากาศเย็นผมว่านะครับ มีผลเยอะสามถึงสามคนเนี่ย ผมก็เลยต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในเรื่องของการเล่นเพื่อให้เกิด เขาเรียกว่าความสมดุลนะครับ ของทีมมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ วันนี้ที่เปลี่ยนอัชราเพียวอัชราพรลงไปไปเล่นบี แล้วก็เอาออมศศิภาพรนะครับ มาเล่นโค้งอะครับผมวันนี้ครับ
โค้ชครับเรื่องการ challenge ครับหลายคนบอกว่าโค้ชเนี่ยตาเหี่ยวมากโค้ชมีเคล็ดลับยังไงครับ challenge ยังไงก็ได้ตลอดเลยฮะ
โอ้เปล่าครับก็หลายๆคนช่วยกันครับ ทั้งนักกีฬาด้วยแล้วก็เราด้วยนะครับ ก็ช่วยกันแล้วก็ความน่าจะเป็นมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องพยายามเพื่อสิทธิ์ของทีมครับในเรื่องนี้ครับ ก็คงต้องมองเป็นแมตต์ต่อแมตต์นะครับ เพราะว่าเราเราบอกตรงๆว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันมีความผันแปรเยอะในเรื่องของหนึ่งเรื่องของสนามเองสภาพอากาศเองนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปที่โปแลนด์เนี่ยเราจะเจอสสภาพอากาศที่เย็นกว่านี้หรือสนามเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราจะโฟกัสเป็นแมตช์แมตช์ในเรื่องของการเล่นของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจนะครับ แต่ว่า จะมากกว่านี้ก็ลำบากนะครับ พวกเราจะเล่นเป็นแมตช์เป็นแมตช์เพื่อให้พวกเราได้นักกีฬาของเราได้เล่นอย่างเต็มที่ครับผมก็ขอบคุณนะครับแฟนๆที่อยู่ในสนามแล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ส่งใจแรงเชียร์พวกเรานะครับ พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับ ให้สมกับการที่มาเชียร์พวกเราและก็ชมพวกเรานะครับ ขอบคุณครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่า เราแข่งมาทั้งปีอ่ะเราซ้อมเราซ้อมหนักเราแข่งมาทั้งปีอ่ะก็เพื่อแมตช์เนี้ยแล้วคือพอพอเรามาแข่งอ่ะเราสามารถทำมันได้ออกมาอย่างดีเยี่ยมค่ะมันมันก็แบบดีใจจนพูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ถูก
ตอนที่ออกไปฮะที่มันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเอ่อข้อเท้า
อ๋อเป็นตะคริวที่ ฝ่าเท้าเอ้ยนิ้วนิ้วเท้านิดหน่อยค่ะ เป็นตะคริวนิดเดียวค่ะไม่ไม่เยอะมากค่ะ
วันนี้ฟอร์มวันนี้ฮะ top score เลย
อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> ค่ะ
โอเคแมตช์แมตช์พอพูดถึงแมตช์ต่อไปได้ไหมฮะพอต้องข้ามต้องข้ามไปโปแลนด์
ก็ได้เห็นเขาเล่นแล้วนะคะก็ ก็ก็ดีอ่ะเราเราก็ประมาทเขาไม่ได้แล้วก็ ก็คงต้อง อ่าเล่นเล่นตามสไตล์ทีมเราค่ะแล้วก็เล่นเล่นเล่นตามทีมเรา เล่นสไตล์ทีมเราแบบทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดค่ะ
ขอพูดถึงกองเชียร์หน่อยไหมครับวันนี้กองเชียร์ไทยมาเยอะได้ของอะไรมาบ้าง
อ๋อใช่ค่ะวันนี้ ก็ได้กำลังใจมาเยอะเลยค่ะ เพราะว่าแบบไม่คิดว่าคนไทยในในในเนเธอร์แลนด์จะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าอย่างไปอย่างไปบางประเทศอย่างเงี้ยก็จะมีอาจจะยี่ยี่สิบสามสิบคนโหแต่นี้มาแบบเกือบร้อยคนได้อะหนูหนูหนูคิดว่าน่าจะมีร้อยกว่าเลยก็ ขอบคุณแฟนๆที่สนามค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านด้วยที่ส่งกำลังใจมาค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
เรื่อง
ก็ดีใจค่ะ ส่วนตัวก็ดีใจแต่ว่าอ่าก็ช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งนะคะส่วน อ่าฟอร์มของตัวเองก็ยังถือว่ามีผิดพลาดอ่าก็ยังยังจะแบบยังไงไม่เข้าที่ยังไม่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่ว่าก็ ขอบคุณทุกแรงเชียร์นะคะที่ส่งมาให้อะค่ะ
ดีใจไหมคะลงสนามครั้งแรกแล้วก็มาเต็มขนาดนี้
ดีใจมากตอนเซตแรกอ่ะโอ้โหขนลุกเลยหุ้ยคือแบบเราหายไปนานอ่ะจากจากการแข่งขันนะคะคือ feeling คือแบบตอนนั้นอุ้ยฉันตื่นเต้นมากแต่ว่าพยายามควบคุมสติตัวเองให้ให้อยู่ในเกมไม่ให้สติหลุดเงี้ยค่ะ
หนูก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าแบบตัวเองจะทำได้ แต่ว่าพอเราลงไปแล้ว เราก็ต้องแบบใช้งานได้เลยอะค่ะ แล้วว่า จะช่วยรุ่นพี่ได้มากน้อยแค่ไหนหนูก็ก็จะช่วยอะค่ะแล้วลงไปคือแบบ
อ่า
enjoy เนี่ยสนุกค่ะ มันเลยทำให้แบบทุกอย่างออกมาดีอะค่ะ โหทั้งโดนซ่อมทั้งอะไรหลายๆอย่างค่ะ ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ แล้วเราคิดว่า ทำยังไงเราถึงจะแบบทดแทนรุ่นพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าหนูก็เพิ่งเคยแบบมาลงในระดับโลกครั้งแรกเนี้ยมันก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่า ก็ความอยากของหนูอะคือแบบอยากอยากที่จะแบบเรียนรู้อะค่ะ ว่าข้างในมันเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ครบทุก skill ไหมครับ
ไม่รู้ว่าครบไหมอะ แต่ก็แบบรู้สึกว่าสนุก แบบปลื้มที่สุดเลยวันเนี้ยค่ะ ที่หนูเล่นมา
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยครับจะลงสนามพบกับเจ้าภาพร่วมก็คือทีมชาติโปแลนด์ครับที่เป็นอันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับห่างจากไทยเพียงแค่อันดับเดียวนะครับในเกมนัดที่สองของกลุ่ม B โดยจะย้ายกันไปแข่งที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์นะครับในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนต่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับในเวลาไทยคือตีหนึ่งสามสิบนาทีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Workpoint ที วี เหมือนเคยนะครับช่อง ยี่สิบสาม ครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ